วันนี้ผมมารีวิวเคสที่สามารถใส่การ์ดจอได้ถึง แปด ใบนะครับสำหรับใครที่เป็นสายขุดเหมืองคริปโตเคอเรนซีนะครับกับเคสตัว VEDDHA นะครับที่เป็นรุ่น ซี วี สาม ครับใส่การ์ดจอได้ถึง แปด ใบเลยทีเดียวครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมมารีวิวตัว rig ที่เป็น rig ใหญ่ขึ้นแล้วกันรอบที่แล้วเนี่ยผมได้รีวิวตัวเคส VEDDHA นะครับตัวที่เป็นตัว ที สาม นะครับ ที สาม ที่มันสามารถใส่การ์ดจอได้ หก ใบ ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูคลิปได้ที่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าใครบอกว่า หก ใบมันดูน้อยไปมีเคสที่ใหญ่กว่านั้นไหมแล้วก็แบบให้มันดูโปร่งให้มันดูโล่งมากยิ่งขึ้นนะครับก็นี่เลยวันนี้ผมมีอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัว VEDDHA CV สาม นะครับที่สามารถใส่ จี พี ยู ได้ถึง แปด ใบเลยทีเดียวครับนะครับซึ่งเคสตัวนี้เนี่ยเขาสามารถวางเมนบอร์ดได้ตรงกลางนะครับแล้วก็วาง power supply ด้านซ้ายวาง power supply ด้านขวานะครับแล้วก็การ์ดจอเนี่ยจะวางเรียงอยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับก็อารมณ์คล้ายๆกับเคสที่เป็นตัว handmade ที่เขาทำใช้กันเอาเองที่เป็นโครงอลูมิเนียมแบบคมๆอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าตัวนี้ทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะครับที่เขาไว้ใช้กับพวกเครื่องปริ้น ทรี ดี นะครับก็เรียกว่าแข็งแรงมากยิ่งขึ้นรับน้ำหนักได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีแถมตัวที่เอาไว้ติดพัดลมนะครับก็สามารถติดพัดลมตรงนี้เพื่อปล่อยเป่าอากาศให้ระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นได้นะครับก็ตัวการเชื่อมต่อสำหรับเคสตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะครับในส่วนของโซนตรงนี้สามารถติดตั้งตัว เอส เอส ดี ได้นะครับก็จะมีตัวที่ rack เอาไว้ยึด เอส เอส ดี หรือ Hard Disk ส่วนของตรงนี้ครับตรงกลางก็จะเป็นที่ยึดเมนบอร์ดซ้ายขวาสามารถยึด power supply ได้แล้วก็ด้านบนในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นที่ใส่สำหรับการ์ดจอนะครับก็เท่านี้เลยเดี๋ยวเรามาลองประกอบกันดีกว่านะครับเริ่มแรกเนี่ยตอนที่เราซื้อมาเขาจะมาเป็นกล่องเล็กๆนะครับไม่ได้ประกอบมาอย่างนี้เราต้องมาขันน็อตนู้นนี้นั้นต่างๆซึ่งใช้เวลาประกอบเคสตัวนี้อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับในนั้นมีคู่มือให้หมดผมจะไม่มานั่งประกอบโชว์แล้วกันแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะนำของทุกอย่างมาประกอบลงนะครับซึ่งของที่วันนี้ผมใช้จะเป็นเมนบอร์ดตัวนี้เลย ASRock เอช หนึ่งหนึ่งศูนย์ Pro บี ที ซี นะครับรอบที่แล้วผมใช้เมนบอร์ดที่มันรองรับได้ ห้า จี พี ยู แล้วเราต้องใช้ตัว เอ็ม ดอท ทู Adapter แปลงแต่ว่าเมนบอร์ดตัวนี้ครับนี่ตัวอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นรุ่น บี ที ซี นะครับเขาจะรองรับการติดตั้งการ์ดจอแบบได้เยอะมากอย่างเช่นตัวนี้ได้ สิบเอ็ด ใบเคสตัวนี้ได้ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ก็ยังเหลือพื้นที่ว่างนะครับซึ่งผมคงไม่ได้ใช้ครบอยู่แล้วบ้านมีการ์ดจอไม่พอนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองติดตั้งกันดูนะครับแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆครับก็จะมีตัวสาย Riser Card นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นของทาง Play Cooling ซึ่งเคยรีวิวไปแล้วใส่เคสตัวนั้นไปนะครับผมจะมีเหลืออยู่ สอง อันสั่งมาไม่ครบลืมไปว่าตอนแรกผมสั่งมา แปด จะใช้ตัวนี้ แปด เดี๋ยวผมจะเอาจาก rig ตัวเก่านะครับที่ตอนแรกผมใช้งานเนี่ยย้ายมาตัวนี้อีก หก แล้วก็ใช้ตัวของ Play Cooling ตัวนี้ สอง นะครับแล้วก็ สายไฟตัวนี้หลังจากที่ผมประกอบตัว หก การ์ดไปนะครับ ผมเริ่มเห็นความสำคัญของสายตัวนี้แล้วนะครับ ที่แปลง แปด pin หนึ่ง หัวให้เป็น สอง หัวนะครับ เพราะว่าตัวพวกนี้เขาจะใช้การเชื่อมต่อเป็น พี ซี ไอ อี นะครับ จ่ายไฟให้กับตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้แปลงได้ทันทีนะครับ ก็สั่งซื้อมาเรียบร้อย แล้วก็นี่ครับขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือพัดลม ผมลองใช้งานแล้วจากตัว rig หกนะครับ พัดลม สามพัน รอบ มันดีมากๆนะครับทำให้แบบเรียกว่าเสียงดังมันจะดังไม่รบกวนมากเท่าการ์ดจอ แต่ว่าช่วยระบายความร้อนช่วย flow ลมการ์ดจอได้เป็นอย่างดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ power supply ตัวนี้ผมก็จะใช้ของ Thermaltake หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ วัตต์เหมือนเดิมเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้คือใช้แล้วแจ่มแมวที่สุดแล้ว เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่าครับมา ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นเคสที่แข็งแรงมาก อันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าความแข็งแรงเนี่ยแข็งแรงกว่าไอ้พวกเคสที่เป็นแบบเคสไทยประดิษฐ์ที่แบบใช้เหล็กฉากนะครับผมก็เมื่อก่อนผมก็ใช้เป็นตัวเหล็กฉากแต่พอมาจัดตัวนี้ก็เรียกว่าแข็งแรงมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ชุดอุปกรณ์พวกนี้ทั้งหมดหาซื้อได้ที่ Play Cooling เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมันเหมือนกับตัว ที สาม ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้า แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัว Open Air มากกว่า แล้วก็สามารถวาง Power Supply ได้ สอง ตัวเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง Power Supply เนี่ย ถ้าสมมติตามสเปคเขาใช้ติดริมซ้ายสุดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ริมซ้ายสุดหรือขวาสุด แต่เผอิญเอิญเนี่ยผม แปด ใบ power supply ลูกเดียวผมเอาอยู่อยู่แล้วนะครับ ก็คือใช้ตัว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ วัตต์ตัวนี้ในการจ่ายไฟเนี่ย ตอนแรกมันติดที่ตรงนี้ แต่ว่าตัวน็อตตัวเนี้ยเขาสามารถยึดได้แบบอิสระนะครับ ก็สามารถขยับไปด้านซ้าย หรือสามารถขยับมาด้านขวาได้แบบอิสระมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ทำให้สามารถปรับเปลี่ยนได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวเนี้ยครับเขาจะมีตัวแผ่น plate อีกแผ่นหนึ่งนะครับที่สามารถยึดตัว เอส เอส ดี SATA ได้นะครับ ถ้าสมมุติคุณไปเจอกับพวกเมนบอร์ดที่แบบมันมีสล็อต หกเจ็ด สล็อตอยู่แล้ว แล้วก็มีตัว เอ็ม ดอท ทู คุณอยากจะแปลงเอาไว้ใช้เสียบการ์ดจอเนี่ย คุณก็เสียบการ์ดจอไปนะครับ แล้วก็ใช้แผ่นตัวนี้เข้าไปล็อกนะครับ คุณสามารถเลือกล็อกจุดตรงไหนของตัวเคสก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์สามารถยึดตัว เอส เอส ดี ตรงไหนก็ได้ เราสามารถเลือกจุดล็อก เลือกจุดยึดได้นะครับ ส่วนของตัวเมนบอร์ดก็อันนี้ดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีนะครับ คือ เขาให้มาเป็นแบบวางแนวนอน เพราะปกติเนี่ยถ้าสมมติวางเป็นแบบแนวตั้งนะครับสายตัว ยู เอส บี ที่มาทางการ์ดจอไปด้านซ้ายทีหรือว่าด้านขวาทีเนี่ยมันจะยาวไม่เพียงพอนะครับพอมันวางตรงกลางปุ๊บแล้ววางเป็นแนวนอนเราจะเห็นว่าสล็อตตรงเสียบ ยู เอส บี เนี่ยจะอยู่แทบจะกึ่งกลางของตัวเมนบอร์ดก็เรียกว่าไม่มีอาการสายตึงนะครับแล้วก็อลูมิเนียมตัวนี้นะครับให้มาเป็นแบบตัวแข็งตัวแรงตัวหนามากๆนะครับก็ถือว่าทำออกแบบมาได้ดีมากครับแล้วก็ในส่วนของทางด้านหลังครับนี่อยากให้ดูด้านหลังนิดนึงอ๋อลืมบอกตัวนี้สามารถวางซ้อนได้นะครับเขาจะมีแท่งเหล็ก ให้วางให้คุณซื้อแบบนี้มานะครับแล้วก็มีแท่งเหล็กขันยึดติดมันก็จะต่อเป็น rack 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 สามารถซ้อนกันได้สูงสุดถึงสี่ rack นะครับหรือห้า rack ก็ได้เอาจริงๆรับน้ำหนักก็ไหวแต่ผมแนะนำอยู่ประมาณสักสี่ สี่ rig เพียงพอแล้วนะครับด้านหลังครับตัวนี้เขาจะมีตัวพลาสติก ทรี ดี Print มาให้ด้วยนะครับอุ้ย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  เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งค่อนข้างหนักเอื้อ นี่ครับในส่วนของด้านหลังนะครับเขาก็จะมีตัวพลาสติก ทรี ดี Print แถมมาให้นะครับเราก็ซื้อพัดลมมาติดนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ซื้อพัดลมของทาง Play Cooling นะครับตัว สามพัน รอบนะครับก็ผมบอกให้เลยคือใช้กับ rig ตัวที่เป็น หก ใบ อันนั้นลองติดแล้ว work แล้วเย็นจริงนะครับผมก็เลยเอามาติดตัวนี้เนาะก็จากตัวอันบนเนี่ยมันจะใช้พัดลมประมาณ สี่ ตัว สี่ หรือ ห้า นี่แหละ ตัวนี้จะใช้ เจ็ด นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกับตัว ที สาม นะครับ rig ตัวนี้ระยะการเว้นห่างของการ์ดจอแต่ละตัวนะครับมันเว้นห่างมากกว่ากัน เราจะเห็นว่ามันมีช่องไฟเยอะ มันมีช่องไฟเยอะนะครับ ก็ทำให้การ flow อากาศดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าสมมุติใครบอกว่าตัว ที หก ดูอึดอัดแน่นเกินไป แล้วคุณประกอบ rig ที่แบบใช้การ์ดจอแบบ สามศูนย์แปดศูนย์ สามศูนย์เก้าศูนย์ ที่มันกินพื้นที่ สาม สล็อตนะครับ ผมแนะนำใช้ rig ตัวนี้เนี่ยดีมากกว่าใช้ตัว ที สาม ตัวนี้ไม่แออัดเลยเรียกว่ากว้างสบายนะครับ ให้ flow ลมที่ดีมากๆ แล้วก็ในเรื่องของความแข็งแรงถือว่าดี ใครที่แบบว่าอยากจะทำขุดจริงจัง แล้วก็ให้มันดูเป็นระเบียบสะอาดตา เก็บจัดสายไฟอะไรต่างๆ ดูดิโล่งเลยนะครับพอเก็บสายไฟตรงนี้จริงๆ สามารถเก็บซ่อนขึ้นไปได้อีกนะครับ ก็ดูโล่งดูสะอาดตามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจเลยสำหรับใครที่อยากจะประกอบ rig นะครับ ก็เป็นตัว VEDDHA วี สาม นะครับผม วี ซี สาม วี สาม นั่นแหละนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันที่ สาม แล้วก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ ก็เดี๋ยว rig ตัวนี้ก็จะไปผลิตเงินให้ผมต่อเช่นเคยนะครับ เพราะตอนนี้ผมก็มีอยู่ สอง rig เนี่ยแหละ rig แปดใบกับ rig หกใบที่เท่าที่ผมมีขุดอยู่นะครับ ก็โอเค เอาเป็นว่าใครที่อยากเริ่มต้นลองศึกษาการขุด ผมแนะนำลองหาข้อมูลแล้วลองหาวิธีการประกอบเองนะครับผมส่วนอื่นๆก็จะมีในส่วนของการเปลี่ยน thermal pad การ์ดจงการ์ดจออะไรต่างๆ ให้มันระบายความร้อนแรมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ประกอบเองเป็นเวลาเครื่องมีปัญหาคุณ service ได้ไม่ต้องโดนเสียเงินนะครับ แต่ถ้าสมมุติคุณไปซื้อที่ร้านเนี่ยให้เขาประกอบเสร็จเครื่องมีปัญหาคุณก็ต้องยกไปยกมาเสียเป็นต้นทุนอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูครับ หาซื้อได้ทุกชิ้นเลยที่ Play Cooling อุปกรณ์ Miner นะครับผมสำหรับวันนี้ทางผมนบ Extreme IT ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ